เพราะมันเงินลูกหลานเราอะเงินเป็นแสนล้าน
มันก็เงินภาษีของพวกผมนะครับ
ไม่เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเขาอยาก
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าเข้าใจไหมคะเราไม่ให้เข้าเข้าใจไหมคะเราไม่ให้เข้าเข้าใจไหมคะ
ร้องเพลงชาติไทยก่อน
สงสารไหมเนี่ยสงสารไหมสงสารน้องไหมเนี่ย
อย่าลืมกลับบ้านไปกินหญ้ากันนะครับ โอ้โหครับผมไม่ยอมรับ
ไทยของกู
พวกเรามีการศึกษากันทุกคนนะครับ
รัฐบาลโกงหรือเปล่า บอกกูสิรัฐบาลโกงไม่โกงใช่ไหม มึงบอกกูหน่อย กูอยากรู้ว่ารัฐบาลไม่ได้โกงใช่ไหม
เอาหลักความจริงมาพูดกันดีกว่าครับ
ความจริงมาพูดกันสิ
ขอความจริงนะครับ
มึงไปร่วมมือโกงกับเขาใช่ไหม มึงถึงเดือดร้อน
เยอะอยู่อ่ะ
เพราะกูกินข้าว
เอาเลือกเสร็จแล้วกลับบ้านไปกินหญ้ากันนะครับ
เลือกเฮียทำไม
หน้าล่ะเขากำลังจะขึ้น
ลงคะแนนเลือกเฮียมันก็มี ไอ้นะ
หลานเอ้ยฟังปู่นี่ปู่
ภาษาไทยรู้เรื่องไหมคะเขาไม่ให้เข้าเข้าใจไหมคะ
อย่าไปเลือกเฮีย ช่วยกันหน่อยเอาประเทศไทยคืนมา รู้ไหมมันโกงชาวนา โกงชาวนาเลยยังมาเลือกมันอีกเหรอ อย่าไปเลือกมันเลย ดูเชื่อเถอะ ขอบคุณครับ เอาไปเข้าทางโน้นอีก
อย่าลืมกลับบ้านไปตัดเขานะครับ
สงสารเด็กจัง วันหลังลูกหลานต้องไปกินหญ้า โอ้หนูไปหัดกินหญ้าหน่อยนะ
รู้สึกไงกับการที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว แต่เราไม่ได้มาใช้สิทธิ์อย่างเงี้ย มีความรู้สึกไหมครับ
จริงๆก็รู้สึกนะคะเพราะตั้งใจมาใช้สิทธิ์โดยเฉพาะเลย
แต่พอไม่ได้มาใช้สิทธิ์เกิดเหตุการณ์อย่างนี้พวกนั้นเข้ามากีดกั้นไม่ให้เราใช้สิทธิ์นี่มีความรู้สึก
เซ็งอะค่ะ
เรามีความรู้สึกที่เราจะบอกทางเขาพวกเขาไหมครับ
จริงๆถ้าเขานะคะ อยากให้เป็นประชาธิปไตยคืออยากให้ออกมาเลือกตั้งด้วยกันดีกว่า
แล้วอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้อำนาจเกินไปไหมครับ
จริงๆว่าเกินนะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แต่การที่เขามาทำอย่างเงี้ยเหมือนกับเขากีดกันไม่ให้ทุกคนใช้สิทธิ์ซึ่งจริงๆมันไม่สมควร
โดยส่วนตัวพี่คืออยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
ใช่
กลัวไม่อยากให้มาทำร้ายกันยังไงครับพี่
อยากเห็น
คนเราอยากให้อยู่ร่วมด้วยกันใน
อยากเห็นทุกคนรักกัน
อยากเห็นเมืองไทยมีความสุขประเทศไทยเหมือนเดิมครับ
ประเทศไทย ครับผม
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
รู้สึกเสียใจที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงที่จะเลือกตั้ง แต่เรามาใช้สิทธิ์แล้วเราก็ผิดหวัง เพราะเราต้องรักษาสิทธิ์เราไว้ เพราะเราในฐานะประชาชน เราต้องมาเลือกตั้งและใช้สิทธิ์
อย่างในส่วนตัวของพี่นี่คืออยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
มีค่ะ
ดีใช่ไหมฮะ
ไม่มี เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ต้องยึดเอาโดยภาพรวมคนส่วนใหญ่ของประเทศค่ะ
แล้วพวกที่เขามาขัดขวางการไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นพี่มีความรู้สึกไงครับ
ก็ถ้าตรงจุดนี้เรารู้สึกเศร้าใจมากกว่าค่ะ เพราะมันสิทธิ์ของเราอะ เราควรที่จะได้ในตรงจุดนั้น เขาไม่ควรมาทำเขาถ้าเขาคิดว่าจะมาขัดขวางนี้เขาน่าจะขัดขวางในทางเวทีทางการเมืองมากกว่า ไม่ควรจะมาลิดรอนสิทธิประชาชนแบบนี้
แล้วอย่างนี้เขาคิดว่าเขาทำเกินกว่าเหตุไหมครับ
เกิน
ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบเลย
คือถ้าความรุนแรงนี้เราไม่ชอบ เราชอบความสงบสันติ มากกว่า และก็ให้เกียรติและรักษาสิทธิ์ของคนอื่นและ เรามีหน้าที่ทำอะไรเราก็ทำแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองก็ให้ทำหน้าที่ของตัวเอง
แต่อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่
โอเคครับผม ขอบคุณครับผม มีความรู้สึกกับการเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผม
ก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ก็เสียงเขาเฮมาครับมาให้ดังสนั่นหน้าประตูโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็เลยตกใจกันหมดเลยตอนนี้
แล้วมีความรู้สึกไงกับการกระทำครั้งนี้ครับกับพวกที่มาทำอย่างเงี้ยฮะ
ป้าก็กลัว
แล้ว อยากจะบอกฝากอะไรพวกนั้นไหมครับที่ว่าทำอย่างเงี้ย
ทำอย่างนี้มันก็ไม่สมควรเพราะว่ามันยังไงอ่ะเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ของอยู่
เหนือกฎหมายเกินไปหรือเปล่า
ก็จะหนักไปหน่อยค่ะหนักไปหน่อย
ป้าแจ้งความไหม
จ้ะมาแจ้งความค่ะ
ในตัวส่วนป้าที่อยากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ก็อยากให้ บ้านเมืองเหมือน <laughs> ปกติขึ้นมาเลยค่ะ
โอเคครับผมครับ
มันด่านะ
ใช่ด่าแบบโอ้โห มันต้องนึกถึงข้างในเขาเป็นข้าราชการเนาะไม่ใช่มีโอ้โหด่าแบบ ไอ้กินน้ำหมันเขี้ยว
ที่จะเข้ามาเจรจากับห้องข้างล่างตรงนั้นใช่ไหมดีหนูมาเข้าห้องน้ำพอดี ปุ๊บนี่มันผลักประตูพรวดออกไปนี่
อืม
มันแบบเหมือนจะหนวดเขาอะไรแล้วก็ไอ้ผูกคอผูกเพออะ
แล้วมันไม่ยอมให้
พูดแบบดุๆอ่ะ
อ่าส่วนใหญ่จะคนใต้
วิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นมาบนเลย
ส่วนใหญ่จะเสียงทองแดงทั้งนั้น
นี่วิ่งขึ้นข้างบนเลยไปบอกเพื่อนไงว่า อุ้ยน่ากลัวจังเลยก็ว่าอย่างนี้
ไม่ใช่ถ้าประชาธิปไตยก็มาสู้กันดิเลือกตั้งเนี่ยเพราะประเทศเรามันต้องอย่างนี้
พูดแบบดุๆ
อ้ามาสู้กันเนี่ยเอออยากได้ก็ไปเสนอกันในสภาใช่ไหม อยากได้อะไรนู่นไปเสนออ้าวทุกคนเห็นชอบอ้าวก็ทำตามแค่นั้นเองเออ ใช่ มันบ้านเมืองก็สงบด้วย
อยากจะให้มัน